ค่ะ มื้อนี้มาตามเพื่อนบ้านตำลาวอาจารย์ อาจารย์นำโชคค่ะ เพิ่นเพิ่งให้ทางช่องเป็นครั้งแรก เพิ่นว่าเข้ามาแล้วหลายงวดเพิ่นว่าก็เพิ่งจะติดตามช่องแม่ตุ๋ยกับหมอรวยก็เลยอยากให้เป็นสะพานบุญให้ก็เลยว่ามันแม่นดีอยู่เพิ่นว่าก็เลยให้ทางช่องหมอรวยกับแม่ตุ๋ยมาลองเบิ่งเป็นเพื่อนบ้านตำลาวเพิ่นให้มาแล้ววิ่งตัวเดียวค่ะ แล้วก็เลขบ่หลายคู่ค่ะ จะเป็นตัวใดไปตาม อาจารย์นำโชคได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ คุณพ่อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับหมอรวยนำโชคครับ
อ่า ครับ
สมชื่อจริงหมอรวยนำโชคนำโชคตลอด
หมอรวยช่วยได้ครับพารวย ครับแม่ตุ้ย
เลยช่วยได้
ครับก็แม่ตุ้ยกับแม่ตุ้ยรวยละวันเนาะ
โอ้หมอ
แม่ตุ๋ยรวยรายวันค่ะ
ครับ
โอ้แม่ตุ๋ยรวยรายวันเนาะผม
ครับครับหมอ
ค่ะค่ะ
เบิ่งช่องแล้วโอ้กำลังมาแรงช่องนี้กำลังมาแรงช่องหมอรวยกับแม่ตุ๋ยเนี่ยกำลังมาแรงผมดูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับเอ่อคุณพ่อใช้หน้าปากกาว่าอาจารย์ยังครับ
ผมดู คนมีโชคเหรอครับ เอาเอาซื้อแบบมีโชคไม่โชคหรอก
อาจารย์
อ่าคนมีโชคเนาะคนมีโชคเนาะ
คนมีโชคครับ
คน
ครับมันต้องซื้อแบบไม่โชคเดิมมันจะบอกหวยแม่น
อืม
เป็นเอ่อเลขฟังเล่าวะครับ
เลขฟังแล้วครับอ่าฟังแล้วผมว่าเพื่อนเขาเนี่ยแยกนับซ้อนมันหลายมันเขาดูโพดนะครับก็ไม่หลุดที่กัน
อืม มีหลุดแต่ว่าส่วน
หลุดไม่หลุดตัวเขาละ
ส่วนใหญ่เขาดีก็หลุดมาครับ
ครับนั่นแหละเพราะผมเฮ็ดหวยแล้วมาหลายปีแล้วนะมันช่องช่องกันครับ
อืม โอ้เห็นมาหลายปีแล้วบ่ครับ เอาก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะที่คุณพ่ออยากมาแบ่งปันทางช่องมารวยกับแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ
ครับครับ
อืม
ค่ะ
ช่องมรวยกำลังมาแรงผมรู้หมดแล้ว
ก็สิ
คนดูเยอะ คนดูเยอะตอนนี้
ครับ ครับผมก็ถือว่าทางเฮาเนี่ยส่วนใหญ่จะให้เลขฟังเล่าวฟังพื้นบ้านเนี่ยแม่นอยู่ค่อนข้างจะแม่นทั้งคนฟันทั้งอาจารย์ที่เอามาแบ่งปันเนาะนะครับ
คน ครับ ครับ
เออก็เฮ็ดให้
ปืนหวยเล่าผมก็หลายปีดอก ผมเข้ามาหลายปีช่ำช่องอยู่เรื่องนี้นะเก่งอยู่ดอกหวยไทยผมค่อยบ่เก่ง
โอ้
หวยไทยผมบ่ใครแม่น
บ่บ่เป็นหยังครับเนี่ยแล้วแม่นก็สุดยอดแล้ว
เอ
เพราะว่าซุมื้อนี้มันพี่น้องก็เริ่มหันเล่นมาหลายแล้วเนาะเออครับ
ครับดอกหวยใบดอกก็วิ่งเข้าอยู่ห่ามันจับบ่ถือเข้าหวยไทยน่ะ
ครับผม อืมครับผม
เก้า เก้าสี่เก้าห้าพุ่น
ครับมันนำจับมาถึงเนาะครับเนาะ
ครับวันนี้ผมขอวิ่งตัวเดียวนะครับเด้อเลขแล้ว
เรียกล่าเตี้ยโอ้หน่อยๆแคนๆเนี่ยป่ะครับ
ขอวิ่งตัวเดียวเลย เอา เอาแบบ
อืม
เอาแบบชนแหลกเลยล่ะ วิ่งตัวเดียวครับ ขอวิ่งตัวเดียวเลยหมดนี้
ครับ วิ่งยังครับผม
วิ่งเจ็ดครับวิ่งเจ็ด
เจ็ด เจ็ดตัวเดียวเนาะนะครับบนล่างบ่
วิ่งเจ็ด
เอาบนล่างครับ บนล่างเลยครับ
วิ่งเจ็ดบนบนล่าง
บนล่างเจ็ดตัวเดียวนะครับอืมเป็นอาจารย์
คนจะบอกแค่หกตัวนะครับเด้อคนจะบอกแค่หกตัวผมจะบอกคือหกตัวทุกทุกงวดทุกเทียนะครับ ผมบอกแค่หกตัว
โอ้ยิงสุดยอดเลยครับผม <laughs> นะครับ สุดยอดเลยนะครับ
ผมจะบอกหลายดอก
อืม ส่วนใหญ่ประวัตินี่
แค่หกตัว
เอ่อเรียกแล้วเนี่ยนับประถวนแมันปะครับ
เฮ็ดมาหลายปีแล้ว ผม
อืม
เฮ็ดมาหลายปีแล้วก็นับนับอะไรมันหลาย
ครับถือว่าผลงานดีเนาะสำหรับเล่าวเนาะคุณพ่อไข่วิ่งมาเจ็ดบนรางนะครับเนาะเอาจับคู่เลยครับบัดนี้
เพราะว่ามัน เอาจะจับพวกเจ็ดสองครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดสามครับ
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสี่
แล้วก็อันนี้ตัวเน้นนะครับเด้อเจ็ดสองกีฬายูซีตัวเน้นผมตัวที่ผมชอบที่สุดครับ อ่าวันนี้แถวล่างครับเอาเอาไปแถวล่างเลยแถวแถวตัวรองเอาไปแถวล่างครับ
ครับตัวได้ครับ
แถวล่างครับอันตัวรองครับแปดสามครับ
แปดสาม
แล้วก็แปดสี่ครับ
แปดสี่
แปดสี่แล้วก็ เอาเก้าสามครับ เอาเก้าสาม
อืมแสดงว่ามักติด
มีหกชุดครับ
มักติดเจ็ดนะครับเนาะ
ครับเจ็ดเนี่ยมันผมก็มาแห้งหรอกเอาไว้เอาไว้หนามูคือเอาตัวผมตัวนิ่นแหละครับ ตัวนิ่นตัวชอบผมไว้หนามูสามตัวเนี่ยตัวผมชอบที่สุดเลย
ครับ มีมีตัวให้วงไหมครับ
ตัวชอบที่สุดคือเจ็ดอ่ะตัวชอบที่สุดที่ให้ดาวคือเจ็ดสามจุดสี่ที่ให้ดาวที่ชอบที่สุดเจ็ดสามจุดสี่ครับ
มีตัว อ๋อ เจ็ดสามเจ็ดสี่เนาะให้วงนะครับเนาะ
ครับให้ดาวไปเลย ให้ดาวไปเลยเจ็ดสามจุดสี่นี่
ครับผม ครับ
นอกนั้นเป็นตัวรองหมดละ
อืมนี่ตอนนี้ไหนเจ็ดสามเจ็ดสี่เดี๋ยวผมจะให้ไอแอดมินเสียงหวานผมบอกฟังนะครับว่า
ครับ
ถูกต้องบ่เนาะเอาเชิญเลยครับ
ครับครับครับ
ค่ะ วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียวบนล่างค่ะ จับคู่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่เก้าสามค่ะ ถูกบ่ค่ะ
ถูกครับ โอเคครับ โอเคครับผม
ครับ
ค่ะ
ตัววงตัววงนะครับเจ็ดสามเจ็ดสี่เนาะ
ครับเนี่ยตัวชอบที่สุดเลยครับเนี่ยให้ใช้ได้ดาวก็ได้จิตานอยู่ที่เนี่ย
โอ้งวดได้ก็แค่นี้เนาะครับ
ออกตลอด
แค่หกคู่
ครับผมจะให้หกหกคู่ทุกงวดครับผมจะให้ในเล่าหกคู่หลายทุกงวด
บ่ ครับบ่เกินนี้เนาะ
เอาออกคลิปเอาเลยครับ
ครับผมกะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อเนาะอืมมีเบอร์โทรมารวยแล้วนะครับเนาะ
ผม หมดแล้ว เอาสามตัวนะบอลเนี่ยให้ให้ชุดเดียวสามตัวครับ
ได้ได้ครับฝากได้ครับฝากได้ครับ
สามตัวเนี่ยเอาแปดเจ็ดสามครับ
เดือดเจ็ดสามอืม
บัดแล้วอีกชุดหนึ่งเอาสองชุดละดีแปดเจ็ดสี่ครับนั่นแหละเอาเอาสองชุด
แปดเจ็ดสี่เนาะครับ
ครับพอวันจันทร์มันสอบมาแปดกับเขาผมก็เบิ่งหูอยู่
อืม ครับผม
แปดกับเขากับเจ็ดนี่ละ
ฝนตก
ครับ
แปดกับเจ็ดละ
อืมครับเป็นวัน
เอาสามตัว
เป็นเรื่องวันจันทร์นะครับเนาะวันนี้ครับผม
มีฟุกนะ ครับ
เอาคุณพ่อแถมเลขสามตัวน้ำด้วยนะครับแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดสี่เนาะ
ครับแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดสี่ครับผม
ครับผมถือว่าเป็นแนวทางครั้งแรกของอาจารย์คนมีโชคเด้อนะครับอืมกันว่าเลขเล่าเนี่ยนับว่าได้นะครับ
โอ้ มีโชค
ถือว่าเขาดีเดินดีนะครับ อยากแบ่งปันทางช่องมารวยนะครับกับแม่ตุ้ยให้เป็นสะพานบุญหน่อยนะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
อืม
ผมครับผม
ถือว่า อ่าแนวทางคนก็บ่หลายคู่นะครับ อืมนะครับถือว่าเลขงามนะครับเลขน่าสนใจนะครับสำหรับคุณพ่อ
ค่ะ
หรืออาจารย์คนมีดวงนะครับ
ค่ะ
เออ
คนมีโชคครับคนมีโชค
โอ้คนมีดวงมีโชคเขาเนี่ยละ เฮ้ยเพียนสื่อกันได้เลยเนาะ
คนมีดวงกระถือกันครับผมมีดวงกระถือกันแหละ
สรุป เออนะครับก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะสำหรับในทางของมาแบ่งปันเออฝนตกบ่ครับทั้งฝุ่น
ครับผมก็เริ่มเหียดๆแล้วครับ เริ่มบ่ตกแล้วเมื่อวานเนี่ยตกอยู่ครับเมื่อวาน้
โอ หมอรวยเนี่ยมาเรื่อยๆครับอืม
ครับ
จังน้อยจะได้ยกกองแลนอยู่เนี่ย
ทายตากฝนค่ะ
อ่าฝนก็เริ่มลิ่นๆแล้วนะครับเนาะ
ฝนตกแรง
เดี๋ยวขออนุญาตคุยเลยจัก
เลข
ขออนุญาตคุยเลยจักกัน
เอ๊ะลบ
เออเดี๋ยวรอจัก
แปดนาทีบ่
เจ็ดนาทีแล้วครับ เพื่อให้มันได้เวลาเนาะ
ค่ะ ฝนตกค่ะ
เออ
งวดแรกเอาไปลองดูครับเด้อเอาไปลองลองดูเบิ่งก็ได้บ่เบิ่งก่อนงวดแรกแต่ว่าผมมาเฮ็ดมาหลายปีแล้วหวยเล่าเนี่ย้
โอ
บ่ต้องลองก็ได้
หลายจุด
เอาไปเลยไปเล่นเลยก็ได้
เรื่อยๆก็ได้นะครับเนาะ
ผมช่ำชองอยู่แล้วเรื่องหวยลาวผมรับรองว่ารับประกันได้ต้องเข้าแน่ๆแหละ
อืมปานนั้นเล่นมาครับ โอ
ครับ ถ้าหวยไทยผม
้ ยอมแล้ว
แม่นแต่เลขวิ่ง แม่นแต่เลขวิ่ง
โอ้ เด็กไทยเก่งเล็กวิ่งนะครับเนาะ
โอ้โอ้หันก็วิ่งเข้าอะละ
ครับผม เอาเนาะตัวเด็ดตัวคักๆคนนี้เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองเนาะ
ค่ะ
ครับที่เจ็ดว่ามักกะโม
ค่ะ
ส่วนตัวร่องมากก็เป็นแปดสามแปดสี่เก้าสามสามตัวแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดสี่เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเดี๋ยวโชว์ทีหนึ่งครับกับแม่ตุ้ยได้อขอบคุณพ่อนะครับขออนุญาตโชว์ทีหนึ่งเนาะแม่ตุ้ยนะครับอ่าตามนี้เด้อนะครับขออนุญาตลบๆซ่อนๆนิดหน่อยช่วงนี้ฝนตกนะครับ
ค่ะ
อาจจะช่วยตัวเลขบางงามเคียงหูเคียงตาเนี่ยขอโทษขออภัยเด้อนะครับขอตัวตัวเลขเขาเขานะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ กระดาษก็เปียกหมดแล้ว ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อครับที่แบ่งปันครับ
ค่ะค่ะ
มีโอกาสได้ตามกันต่อไปนะครับเนาะ
ผมครับ
ค่ะ
เออนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
อ๋อ
ติดต่อมาเด้อครับพี่เบอร์โทรมารวยไปแล้วครับ
ผมเขาไล่แล้วค่ะแล้วผมเลย
ครับครับผมเนาะ
ก็ได้
เขาไล่คนเลยนี่เลย
ครับ
ค่ะ
เอาผมเป็นไล่เลยครับ
ครับมีอะไรก็ติดต่อมาเด้อนะครับ
ค่ะ
เบอร์ไล่ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถือว่าผลแม่นนี่ดีนะสำหรับอาจารย์คน
ค่ะ
ยังก่อนเหรอ
คน
คนมีโชค
คนมีโชค
คนมีโชคโอ้ยอยู่แต่คนมีดวง
คนมีโชค คนมีโชค
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ